สวัสดีครับ ผมนายสันติลือชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่อง ทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา และได้สมัครเข้าร่วมโครงการ Sandbox Safety Zone in School ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข โดยโรงเรียนได้เตรียมการและดำเนินการดังนี้ครับ
โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในทุกขั้นตอนอย่างละเอียดดังนี้ ศึกษาและเพิ่มพูนความรู้ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น รับนโยบายในการปฏิบัติงานจากสายการบังคับบัญชา วางแผนการดำเนินงานและงบประมาณ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการควบคุมโรค เช่น เจลแอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อ สบู่เหลว แมส เป็นต้น มอบหมายงานและบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน ออกประกาศกรอบแนวปฏิบัติงานของบุคลากร ที่ปฏิบัติงานในจุดต่างๆ รวมถึงการรายงานการดำเนินงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนได้วางแผนคัดแยกกลุ่มนักเรียนที่ดูแลตัวเองได้ และนักเรียนกลุ่มเปราะบาง เช่น มีโรคประจำตัว ไม่สามารถดูแลตัวเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตนเอง และมีภูมิลำเนาในพื้นที่เสี่ยงในการระบาด และสื่อสารกับผู้ปกครองถึงแนวทางปฏิบัติของโรงเรียน ที่จำเป็นต้องรับนักเรียนกลุ่มที่ดูแลตัวเองได้ก่อนในรอบแรก สำหรับอาคารสถานที่ต่างๆ มีการเว้นระยะห่างที่ชัดเจน เช่น ห้องเรียน หอพัก โรงอาหาร และสถานที่ต่างๆในการจัดกิจกรรมของนักเรียน และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินตนเอง ก่อนเปิดภาคเรียนตามมาตรการของไทย Stop COVID Pass และได้รับอนุญาตในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น การรับนักเรียนในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น โรงเรียนได้เน้นการปฏิบัติงานโดยยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที ด้วยการลดจำนวนผู้ปกครอง หนึ่ง คนต่อนักเรียน หนึ่ง คน ในการเข้ามอบตัว คัดกรองโดยวัดอุณหภูมิและซักประวัติเสี่ยงของนักเรียนผู้ปกครองทุกคน รวมถึงการลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไทยชนะ เมื่อนักเรียนเข้าถึงหอพัก ให้ดำเนินการอาบน้ำ สระผมทันที ช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันแรก ลดการทำกิจกรรมกลุ่ม และใช้ห้องปฏิบัติการ ในกรณีนักเรียนมีไข้ ไอ มีน้ำมูก จะถูกแยกออกไปนอนเรือนพยาบาลทันที และซักประวัติความเสี่ยง ประเมินติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ในระหว่างที่นักเรียนพักอาศัยในโรงเรียน ได้ยึดหลักปฏิบัติ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม โดย หก มาตรการหลักคือ ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี ด้วยการเว้นระยะห่างทั้งในห้องเรียน การรับประทานอาหารที่มีฉากกั้น สวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างมือที่ถูกวิธีบ่อยๆ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ วัดอุณหภูมิเช้าเย็น การจัดเตียงนอนบนหอพัก ด้วยการสลับหัวเตียง งดรับแขก ผู้มาเลี้ยงอาหาร และเยี่ยมนักเรียน โดยอนุญาตให้ผู้ปกครอง เยี่ยมทางโทรศัพท์เท่านั้น มีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดพื้นที่สัมผัสอย่างชัดเจน และการกำหนดการทำ Big Cleaning สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับ หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว เน้นย้ำการเข้าออกของบุคลากร ให้วัดอุณหภูมิและสแกนไทยชนะทุกครั้ง ลดการไปในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่แออัด บุคลากรที่กลับจากตลาดหรือโรงพยาบาลทุกคนต้องอาบน้ำและสระผมก่อนมาปฏิบัติงานต่อในวันนั้น นักเรียนได้รับการดูแล อบรมให้ความรู้ในการควบคุมโรคทั้งในห้องเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง และในหอพัก โรงเรียนได้จัดอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ ปรุงสุก ใหม่ ร้อน มีน้ำสมุนไพรบริการให้นักเรียนได้ดื่ม นักเรียนใช้ถาดอาหาร ช้อน และแก้วน้ำส่วนตัว จัดที่นั่งรับประทานอาหารด้วยการเว้นระยะห่าง และมีฉากกั้น สถานที่สะอาด อากาศถ่ายเท และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนจึงกระตุ้นและให้ความสำคัญการได้รับวัคซีนของบุคลากร โดยปัจจุบันบุคลากรโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ได้รับวัคซีนร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ของบุคลากรในโรงเรียน จากแนวปฏิบัติ โรงเรียนจึงเข้าร่วมโครงการ Sandbox Safety Zone in School เปิดเรียนมั่นใจ ปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า ในโรงเรียนประจำ